สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ caf dot co dot th Facebook และ ไลน์ แอท Classic Ausiris หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoldInsight ในค่ำคืนวันที่ หก นะครับ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้พบกับผมฮั่นเช่นเคยนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยว่าวันนี้มีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องพูดถึงกันนะครับสำหรับตัวของปัจจัยที่กระทบกับทองคำค่าเงินบาทเซ็ตนะครับแล้วก็ราคายางนะ เอ่อณตอนนี้เราจะเห็นว่าเอ่อเริ่มมีหลายวัคซีนนะครับที่ออกมาล่าสุดเนี่ย โมเดอร์นามีการเผยผลทดลองนะครับในการกระตุ้นยาต้านวัคซีนของเขาแหละก็คือฉีดเพิ่มเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยยาต้านของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับในการป้องกันตัวของแอฟริกาแอฟริกาใต้กับตัวของบราซิลนี่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยผมว่ามันสร้างความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับการ การตอบรับดังกล่าวนะครับผมว่าการตัวของบราซิลและแอฟริกาใต้ได้เนี่ยอันนี้ได้ทดลองมาจากทางคลินิกคลินิกนะครับที่ดำเนินศึกษาอยู่ นะครับผมก็ผมว่าน่าสนใจนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยน่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ นักลงทุนที่เห็นเรื่องของหนึ่งคืออย่างเช่นสหรัฐกับจีนอย่างเงี้ยที่มีการฉีดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นภาพที่ดีมากขึ้น นะครับผมเราก็สามารถที่จะหยุดยั้งเชื้อได้มากขึ้นอันนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดูดีมากขึ้นนั้นหมายความว่ามีโอกาสที่จะกดดันทองนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของค่า ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยน่าจะแข็งขึ้นกดดันทองทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสไปต่อนะครับอันนี้คือประเด็นแรกที่ต้องพูดถึงกันส่วนประเด็นที่สองนะครับผมธนาคารกลางสหรัฐก็ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทันทีนะครับแล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยต้องมีการขยายตัวมากขึ้นนะครับผมก่อนการเกิดเรื่องของการเกิดโควิด ทำให้เรา ต้องมาจับตานะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่อในวันพรุ่งนี้ตัว employment rate ก็คืออัตราการว่างงานเนี่ยจะออกมาต่ำในระดับที่ต้องการหรือยังนะครับถ้ายังไม่ต้องการใกล้แล้วก็น่าจะเป็นห่วงพอสมควร ถามว่าระดับที่เขาต้องการนะตอนนี้อัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ครับบริเวณตรงนี้คือจุดที่เขาต้องการครับก่อนที่จะเกิดโควิด นะครับผมก็ ก็ต้องจับตาพรุ่งนี้จริงๆครับว่าสุดท้ายตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงถ้าออกมาดีมากขึ้นอีกมันทำให้กดดันราคาทองคำและทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมก็เป็นเรื่องของพรุ่งนี้แหละที่ต้องจับตากับ ทั้งนอนฟาร์มแล้วก็อัตราการว่างงานด้วยจากทางสหรัฐนะครับตอนทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้ ส่วนเรื่องสุดเอ่อเรื่องสุดท้ายนะครับผม จะเป็นของไทยและที่ต้องคุยกันก็คือว่าณตอนนี้มีการประกาศมาจากทางสภาผู้ส่งออกแห่งประเทศไทยนะครับผมเอ่อสภาผู้ส่งออกแห่งของไทยเนี่ยเขามีการปรับคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจครับที่เป็นเรื่องของการส่งออกนะปรากฏว่าสถานการณ์การส่งออกเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้น จากเดิมเนี่ยที่คาดไว้อ่ะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ณตอนนี้มีการปรับคาดการณ์ไปเป็น หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีปรับคาดการณ์ โดยการที่เขาปรับคาดการณ์เนี่ยเป็นเพราะว่าการเติบโตของคู่ค้าหลักอย่างเช่นสหรัฐจีนเริ่มฟื้น นะครับทำให้การเอ่อ การสั่งสินค้าเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นการฟื้นตัวที่ผมว่าสมบูรณ์แบบแหละเพราะว่าอย่างจีนเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าฟื้นอยู่แล้วอเมริกาก็เริ่มกลับมา คู่ค้าหลักของจีนและสหรัฐซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของไทยมันทำให้รายได้เนี่ยกลับเข้ามาเพิ่มสองนะครับไม่ใช่เฉพาะจีนที่กลับมาถ้าเราสังเกตเนี่ยดัชนีภาคการผลิตหรือ พี เอ็ม ไอ เนี่ยของทั่วโลกเนี่ยทุกประเทศในยุโรปในอเมริกาเองเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็น พี เอ็ม ไอ โลกเนี่ย ในเดือนล่าสุดนะครับก็คือในเดือนของมีนาเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยมีการปรับเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบห้า จุดนะครับผมซึ่งสูงสุดในรอบประมาณสิบปีแสดงให้เห็นว่าการฟื้นตัวเนี่ยเริ่มเห็นได้ชัดนะครับมาจากใครบ้างหรือยุโรปเริ่มฟื้นหน่อยๆนะครับอเมริกาจีนแบบจีนเต็มที่แล้วแต่อเมริกาเริ่มกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่เราเห็นว่าในจุดที่ดีขึ้นนะครับผม ส่วนที่สาม ก็คือสัญญาณจากราคาน้ำมันดิบครับ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยบอกเราว่าตอนนี้ราคาเพิ่มสูงขึ้นมีการเห็นว่าตอนนี้การใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมันส่งสัญญาณว่าภาคของการผลิตนะครับขยายตัวอย่าง เอ่อรุนแรงนะครับก็คือขึ้นไปค่อนข้างดีนั่นแหละนะครับสามอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้มองว่าการส่งออกจะเพิ่มขึ้นและสินค้าหลักๆของเราที่ส่งออกไปมากขึ้นเนี่ยหนึ่งสิ่งนะครับที่โตได้ต่อเนื่องในปีนี้คาดว่าจะโตเพิ่มอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นคือตัวของยางพาราครับเป็นยางดิบนะนะครับผมแล้วก็สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ่อมันสำปะหลังนะครับแล้วก็มีพลาสติกโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันน้ำมันสำเร็จรูปโตขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ยางเช่นยางรถยนต์หรือจะเป็นถุงมือยางเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เคมีภัณฑ์เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเพิ่ม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งทอเพิ่ม แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อิเล็กทรอนิกส์เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือภาพรวมที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยมันเริ่มดูดีมากขึ้นนะ โดยประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เป็นหนึ่งแหละทำให้เซ็ตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ rebound ต่ออีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ส่งผลให้ในหุ้นกลุ่มต่างๆที่คุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะครับหรือยางพาราเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นมีหลายตัวที่เห็นเป็นรูปธรรม นะครับผมแล้วก็เคมีภัณฑ์เราก็เห็นแล้วนะครับว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในกลุ่มเหมือนกันนะครับผม โอเคอันนี้แหละคือประเด็นที่เข้ามาบวกกับกลุ่มหุ้นที่เป็นกลุ่มส่งออกนะครับที่ค่อนข้างดูดีหน่อย ก็น่าจะเป็นบวกต่อเซ็ตแล้วก็น่าจะทำให้เงินเนี่ยสะพัดมากขึ้นอัตราของค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะมีการเอ่อ rebound หรืออ่อนค่าได้บ้างนะครับผมของตัว ของบ้านเรานะอันนี้คือประเด็นต่างๆที่พูดถึงกันนะครับส่วนตอนนี้ทองคำโอ้โหล่าสุด ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับทองคำนะตอนนี้นะเพราะว่าเขาสามารถทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญเข้าไปได้แล้วนะครับผม แล้วก็พอทะลุขึ้นมาเนี่ยทรงมันค่อนข้างสวยนะการทะลุขึ้นมานะครับก็มองว่าทิศทางเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นในทรงของขาขึ้นนะครับผมตัวของทองคำนะกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วแน่ๆแหละนะครับทะลุขึ้นมาค่อนข้างดีถ้าเกิดลักษณะนี้นะครับแนะนำเข้าลองได้ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านเข้าลองเนี่ยจุดสต็อปก็ไว้ที่บริเวณเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย แหละถ้วนๆนะครับผมกับตัวของทองคำ นะตอนนี้นะครับก็มองลักษณะนี้ครับ ถามว่าเอ่อมองไปต่ออีกแค่ไหนผมว่า ถ้าทะลุมาอย่างเงี้ยทรงมันดีครับ นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเล่นในวันเนี่ยในมุมผมนะผมมองว่าการที่จะเห็นการขึ้นไปแตะไฮใหม่ก็น่าจะมีโอกาสในโซนของ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับที่น่าจะเห็นแล้วก็ในโซนของ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ครับที่ที่น่าจะเห็นนะก็มองสองจุดตรงนี้ครับที่ที่น่าสนใจ นะครับในตัวของคำนะ โอเคเดี๋ยวปิดนี้ก่อน นะครับก็ก็ค่อนข้างดีครับในมุมผมนะ ก็สวยเลยทะลุขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นใน long เนี่ยผมแนะนำว่าพยายามจบในคืนนี้นะเพราะว่าทองคำเองเนี่ยเราจะเห็นภาพหนึ่งเลยก็คือว่า เอ่อพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัว non-farm กับตัว เอ ดี พี เอ่อตัว อัตราการว่างงานนะครับน่าจะออกมาเนี่ย น่าจะดีอาจจะกดดันทองคำทำให้เราแนะนำว่าถ้า ใครซื้อนะครับแนะนำให้จบในวันแล้วใช้ stop เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆนะครับในการวาง stop สุดท้ายนะสำหรับทองคำ นะครับผม ก็มองเริ่มดูดีมากขึ้นนะครับในตัวของทองคำนั่นเอง อ่ะ มาที่ประเด็นที่เข้ามาอย่างที่เราบอกนะครับประเด็นที่เข้ามาบวกลบเนี่ยเราก็จะเห็นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลย ก็คือ จริงๆผมว่าจริงๆทองคำเนี่ยถ้าประเด็นเข้ามาเยอะขนาดนี้หรือถ้าเกิดใครมองว่าเฮ้ยฉันยังไม่มั่นใจกับการลงทุนเลยว่าการทะลุขึ้นมามันสวยหรือเปล่าแนะนำว่าณตอนนี้นะครับถ้ายังไม่เข้าสถานะก็ได้รอ เอ ดี พี Non-Farm รอ Non-Farm ออกมาก่อนนะครับผมสรุปว่ายังไงบ้างก็จะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับตัวของทองคำช่วงนี้นะ นะครับ โอเค อ่ะตัวของทองคำก็โอ้โหวันนี้เป็นวันที่ดีนะทะลุขึ้นมาเนี่ยดูทรงถ้าทางเทคนิคมันสวยครับ นะครับถ้าทางพื้นฐานเนี่ยยังต้องรอลุ้นกับตัวเลขของทางสหรัฐอยู่ นะครับผม โอเค อ่ะภาพก็ทะลุและทำไฮที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญ นะครับแนะนำเป็นฝั่งซื้อได้นะ นะครับผม โอเค ส่วน GoldOnlineFutures เช่นเดียวกันครับถ้าเป็น GoldOnlineFutures ณตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในตัว GoldOnlineFutures ก็ปรับตัวขึ้นถ้าใครจะเข้าก็อยู่ฝั่งรองได้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า stop หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆได้เหมือนกันนะครับด้านบนก็ลุ้นกับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กับ สามสิบ นะสำหรับตัวของทองคำ ส่วน Gold Future ซี เอ็ม สองหนึ่ง นะตอนนี้โอ้โหมัน rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรง นะครับ rebound แรงมากๆแล้วก็ จุดที่เป็น เอ่อ ถ้าถามผมว่าถ้าจะซื้อตรงเนี้ยผมรอย่อแถวโซนของ เอ่อ สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย น่าสนใจนะครับแล้วก็ stop สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผมถ้าจะซื้อนะนะครับก็ให้โซนนี้ ส่วนทองคำแท่งน่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อในพรุ่งนี้นะครับผมถ้าทองคำแท่งจะซื้อนะครับบริเวณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย สามารถเข้าได้นะครับผมแล้วก็ stop เนี่ยให้ไว้ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะสำหรับทองคำแท่งถ้าจะซื้อนะครับ โอเค ส่วน ยาง นะครับในราคายางก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับตัวของราคายาง ณตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ราคายางมีการปรับตัวเพิ่มอีกประมาณสักจากเมื่อเช้านะครับที่อยู่แถวบริเวณสองร้อยห้าสิบเจ็ดตอนนี้ขึ้นไปอีกประมาณสักสี่ สี่เยนนะครับสองร้อยหกสิบเอ็ดในมุมผมผมยังมองว่า ทำกำไรดีกว่านะครับผมแค่นั้นพอแล้วก็ยังไม่เข้าเพิ่มนะสำหรับตัวของยาง แล้วก็ในยางบ้านเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับว่าก็แนะนำในโซนของการทำกำไรเช่นเดียวกันในยางบ้านเรา ซี ดี ยู นะ นะครับก็ทำกำไรเถอะครับ โอเค อ่ะ มาที่ ค่าเงินบาทบ้างนะครับถามว่าค่าเงินบาทนะตอนนี้เอ่อมีอะไรที่ทำให้อ่อนบ้างนะครับผมก็คือหนึ่งสิ่งที่ทำให้อ่อนนะครับณตอนนี้เองเนี่ยเอ่อ สิ่งที่ทำให้อ่อนคือหนึ่งเนี่ย เอ่อในแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยมีโอกาสที่จะขยายตัวนะครับแล้วก็ เอ ดี พี Non Farm เนี่ยมันน่าจะดีก็ทำให้น่าจะอ่อนไปได้อีกฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการอ่อนไปได้อีกเนี่ยจุดที่น่าเข้า short นะครับมองที่สามสิบเอ็ดบาทสามสิบตังค์ แล้วก็ stop เนี่ยให้สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเอ็ดตังค์ นะครับถ้าจะ short นะ rebound นิดนึง นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสิ้นวันมีการหลุดสามสิบเอ็ดบาทสิบตังค์ก็สามารถ เอ่อ short เพิ่มได้นะครับในตัวของ ดอลลาร์นะครับในตัวของทองคำเอ่อในตัวของค่าเงินบาทนะครับใน ยู เอส ดี Future ซี ดี เอ็ม สองหนึ่ง นะ นะครับ โอเคส่วนของ SET SET ในวันนี้ปรับตัว rebound ขึ้นมายี่สิบสองจุดจุดที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเราบอกแล้วว่าเขาจะต้องสามารถผ่านในโซนของ เอ่อโซนนี้ นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับถ้ายังไม่ผ่านก็ยังไม่มองเป็นขาขึ้นครับนะครับผมสำหรับตัวของ เอ่อเซ็ตนะ นะครับก็ยังน่าจะเป็น sideway ครับในกรอบนี้ นะครับผมส่วน เอ่อในส่วนที่เป็น เซ็ตห้าสิบนะครับณวันนี้เองเนี่ยโอ้โห rebound กลับขึ้นมา high สูงสุดที่ เอ่อเก้าร้อยสี่สิบห้านะครับในมุมผมผมโดน stop อีกแล้วเพราะว่าเราให้แถวเก้าร้อยสามสิบ stop เก้าร้อยสามสิบห้านะครับผมก็โดน stop ก็ถ้าเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ไม่เข้าครับน่าจะ sideway ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเข้านะนะครับสำหรับตัวของเซ็ตปัจจัยที่บวกก็อย่างที่บอกเรื่องของเอ่อภาคการส่งออกที่คาดว่ามันจะดีมากขึ้นนะครับในปีนี้นะมีการคาดการณ์ดีขึ้นก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกแต่ว่า เอ่อผมอยากรอดูของทาง ตัวเลขของทางสหรัฐวันศุกร์ก่อนนะครับว่าเป็นไงจะได้กำหนดทิศทางให้ถูกนะครับในวันจันทร์นะก็ถ้าเกิดจะลงทุนก็รอวันจันทร์ดีกว่านะครับสำหรับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับผมอ่ะ มาที่คำถามกันบ้างนะครับ ก็ สวัสดีครับนะครับคุณทัศนศิลป์นะครับผมแล้วก็คุณอ๋อมสวัสดีครับคุณอ๋อมถามเป็นตัวของ ดี โอ ดี ดี โอ ดี นะครับยังมอง stop ที่เดิมครับก็มองที่หนึ่งบาทสามสิบเอ็ดนะครับผมสำหรับ ดี โอ ดี นะไม่ไม่ไปไหนเลยก็ยังอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะแค่ถือไว้ก่อน นะครับผม แล้วก็ ซี บี จี นะครับสำหรับคุณเอ่อตติ ยะพงศ์นะครับผม ซี บี จี มองเป็นแท่งกลับตัวหรือเปล่าครับได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับว่า ซี บี จี มีโอกาสกลับตัวหรือเปล่า นะครับในตัวของ ซี บี จี นะตอนนี้เลยก็มองว่ากลับตัวไหม ผมผมยังไม่มองว่ากลับตัวครับ ถามว่าเอ่อ การกลับตัว มีแพทเทิร์นอะไรบ้างนะครับผม หนึ่งที่ที่เรารู้มาก็คือว่าหนึ่งคือถ้าจะเป็นการกลับตัวจริงนะครับจะต้องเห็นการทะลุในโซนของหนึ่งร้อยสิบสี่ให้ได้ก่อนอันนี้แท่งแรกที่ต้องกลับตัว สองหรือสองนะครับจะต้องทะลุแนวต้านเก่าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบให้ได้มีสองจุดครับที่ต้องทะลุให้ได้ผมยังไม่ได้มองว่ากลับตัวครับแค่นั้นเลยนะครับผม โอเค ขณะที่เอ่ออีกท่านหนึ่งนะครับก็คุณยภาบอกทองทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ซื้อตามได้ครับแต่เล่นสั้นๆนะสำหรับทอง นะครับตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญจะไปแปดเหรียญแล้ว นะครับ ก็อยู่ฝั่งรองได้นะครับผม โอเค โอ้โหน่าจะเห็น หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า แหละค่ำคืนนี้นะครับ อืม ทรงก็สวยนะไปต่อ นะครับ โอเค แต่ระวังนอนฟาร์มกับตัวเอ่อ อัตราการว่างงานนะครับผมแค่นั้นเอง สวัสดีครับคุณประเสริฐนะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่ง คุณเฮง นะครับขอเป็นแนวต้านทองแนวต้านทองก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ครับที่เป็นแนวต้านนะ โอเค ส่วน ทองแท่งนะครับปิวไปแล้วนะครับก็น่าจะขึ้นต่อแหละทองแท่ง นะครับ โอเค คุณทัศนศิลป์นะครับถามมาสองตัว เอ็กซ์ พี จี เอ็กซ์ พี จี โอ้โห เออทรงสวยนะถ้าถามผมว่าเข้าได้ไหม ทรงมันสวยจริงครับแต่ว่าติดแนวต้านห้าบาท คือในมุมผมผมอยากหนึ่งก็คือถ้าเขาไม่ผ่านห้าบาทมีโอกาสกลับมาสี่บาทได้ฉะนั้นถ้าจะเล่นเนี่ยมีสองจุดครับหนึ่งคือการทะลุห้าบาทแล้วซื้อตามแล้วไปห้าบาทห้าสิบหรือสองนะครับผมการย่อลงมาเนี่ยแถวสี่บาทสามสิบ stop สี่บาทมีสองจุดที่น่าน่าซื้อนะครับผม แล้วก็มี เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ เจ ดับเบิลยู ดี นะตอนนี้โอ้โหสวยเลยนะครับ stop ก็ให้ที่เดิมครับ สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ถ้าจะซื้อก็สิบสองบาทได้นะครับ ไม่ได้ให้เป้าไว้นะเพราะว่าทรงมันน่าจะไปต่อนะครับก็ตอบ กับคุณอัญมณีวันด้วยนะครับสำหรับตัวของ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ แล้วก็คุณจินดานะครับถามเป็น ไอ วี แอล เข้ามากับ พี ที แอล นะครับ โอเค โอ้ทะลุไฮเดิมขึ้นมานะครับก็ถ้าทรงนี้สามารถซื้อได้ครับแล้วก็ stop ให้ที่ สี่สิบเจ็ด เท่านั้นเองครับ นะครับผมสำหรับ ตัวของ ไอ วี แอล นะครับแล้วก็ พี ที แอล โอ้โหเออทรงดีนะถ้าถามผมว่าถ้าจะซื้อผมแนะนำในโซนของ ยี่สิบเก้า บาทครับน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ stop ยี่สิบแปด บาทถ้วนๆครับแค่นั้นเลย นะครับผมมองลงไปต่อ แล้วก็คุณอัญมณีอัญมณีวันนะครับ ที เค เอส นะครับผม ที เค เอส นะตอนนี้ ก็เอ่อ stop ผมให้ที่สิบ บาทครับ ก็น่าจะเห็นการไปต่อแหละสำหรับตัวของ เอ่อ ที เค เอส นะครับ stop ก็สิบ บาทนะถ้วนๆโอเค อ่ะ มาที่ อ่ะน่าจะครบถ้วนนะวันนี้นะครับ โอเคทองคำก็กำลังจะถลายไปต่อนะ สำหรับทองคำ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ด้านว่านแนวต้านนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กับ สามสิบ นะ ให้ที่ตรงนั้นนะครับทรงก็ดูดีนะครับเป็นขาขึ้น ถ้าเราเห็นทรงตรงนี้นะครับผมก็จริงๆมันมันหลุดขาขึ้นไปหน่อยนึงจะคันจะกลับขึ้นมานะครับผมสำหรับตัวของทองคำ โอเค อ่ะก็ถือลองได้ครับนะตอนนี้นะครับผมใครที่ซื้อแล้วสต็อกก็ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆนะครับ สำหรับทองคำ อ่ะครบถ้วน นะครับผมในค่ำคืนนี้ก็น่าจะครบทุกท่านแล้ว นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef dot co dot th Facebook และ ไลน์ แอท Classic Ausiris หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์